นี่ครับ สวัสดีครับพบกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์นะฮะ <coughs> เมนูวันนี้หลังเลิกงานนะครับขออนุญาตจัดเป็นพริกปลาร้าดิบนะครับ นี่เลยพริกปลาร้านะปลาร้าดิบด้วยนะครับกินกับผักสดๆนะครับผักสลัดสดๆครับผม ข้าวเปล่า สักถ้วยหนึ่ง <coughs> น้ำพริกนี่มาเหอะผมกินได้อยู่แล้วนะครับ นี่ นี่ครับ ชอบรสจัดด้วยเรานะ เสียดายมากวันนี้ไม่มีมะเขือครับถ้ามีมะเขือมีแคบหมูนะโอ้โห คือกรอบสนั่นนะฮะ นี่ครับ นี่ หน้าตาไม่น่าพูดฮะเนาะ <laughs> นี่ พริกปลาร้า มีใครไม่กินปลาร้าไหมครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยเพราะอะไรนะ บางทีคนเรามีเหตุผลของตัวเองนะ ไม่กินเพราะ มันกินแรงหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แต่ผมว่ามันประหยัดดีนะมันกินได้ทีละน้อยดีมันกิน ได้หลายเวลาด้วย อืม ดูดิหอมอ่ะ <laughs> แต่ข้าวมีแค่นี้นะครับ ข้าวอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ผักนี่ เต็มถาด ดูเลย โอ้ย เน้นผักเขียวๆไปเลยนะครับคลิปนี้ อืม ยอดแล้ว เว้ย อาจจะมือบ้างช้อนบ้างนะครับ ผมก็ไม่ใช่อีสานแท้นะมืออย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ มันอาจจะมี ช้อนมาช่วยด้วยผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ อาจจะกินข้าวกับน้ำพริกแล้วก็ผักตามในเนี้ยนะฮะ เนี่ยแบบเนี้ยผมถนัดมากกว่า ข้าวกับน้ำพริกไปก่อน สุดยอดละ ถูกปากอะ คือเผ็ดถูกปากเลยอะ ใครไม่กินปลาร้าอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ เพราะอะไรนะครับผมอยากรู้เหตุผลนะนะ เพราะกลิ่นมันแรงหรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะมีเหตุผลอื่นอะไรเงี้ยนะ เพราะมันเป็นปลาร้าพี่อ๋อโอเค ถ้างั้นก็โอเคแล้ว <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งร้อนครับ ดูเลยกินไปไม่กี่คำเหงื่อออกอีกแล้ว นี่ ห่อเลยเราอะ นี่ครับห่อเลยฮะ เดี๋ยวผมจะกินน้ำพริกเห็ดด้วยนะ หืม โคตรได้ฮะ นี่คำนี้น้ำพริกเต็มๆ ข้าวน้อยไปครับเพื่อนๆไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม นี่เราห่อเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่เนาะ ห่อไม่ไหวอ่ะเผ็ด ขอจิ้มเอานะครับ ตอนนี้ผมถ่ายกล้องหลังอยู่นะครับมันอาจจะมี โฟกัสนะครับเป็นบางจังหวะมันก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเคืองๆเล็กๆนะ อืม ดู สุดๆแล้ว ใครบอกปลาร้าไม่อร่อยนี่ เปลี่ยนความคิดนะครับ ฟังจากเสียงและคำซูซ่าฮูฮ่าเออ <laughs> โคตรอร่อยผมว่า ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยอ่ะเอาจริง ไม่โกหกอยู่แล้วผม มันคือลูกอะไรมั้ย อืม เปรี้ยวๆ ใส่หมดลูกเลยแล้ว อย่างนี้เนาะน่าเป็นข้าวเหนียวเนาะว่าไหม ถ้าเป็นข้าวเหนียวนี่สะใจเลยอะ ผักหมดนะครับแต่ว่า น้ำพริกอาจจะไม่หมดนะครับขออนุญาตแล้วกัน เพราะว่าของมันเผ็ดเนาะ นี่ คำสุดท้ายนะครับ ใครที่ไม่กินน้ำพริกปลาร้านะครับก็ ขอเหตุผลหน่อยทำไมถึงไม่กินนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะครับ อืม เผ็ดออกหัวบอกเลย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้ากับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์ดูความอร่อยดูความเผ็ดนะครับว่าขนาดไหน เต็มสิบให้เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะฮะ <coughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ